ตันให้แล้ว
โอ้แทงไม่ไหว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 
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ไม่ไหวแล้วแทงสุดแล้ว
ตาย ลีดรับหน่อย
ได้ป้อม
พลังยมโทษพลังยมโทษ เอซิกะเทนโชนี่ไงเอาไปเลย
เออ
คองอยู่ไหน
มา
เอ้ยอย่า อย่า
ยก
มันจะฆ่าผม
เออ
มามาแล้ว
อย่านะ
ยูเลนจ๋า
มันจะฆ่าผม
บทมันไปหนึ่งบทเพลง
ไม่นะ
มาครับผม
โอ้ หมดเลย
เอาไปตายหมดเลย
เจอพระนิมนต์หน่อย
เฮ้ยโดคอคิว
มาแล้วมาแล้วลุย
อะไรอะไร
ยังอยู่ครับ
วูคองมันเป็นไอ้นี่ว่ะเป็นลิงลิง offlane ว่ะ
<laughs>
เจอกับ
เจอกันเจอกัน
นาย กับอิจิโกะ
ผมจะปราบลิงเอง
วูคอง ไซอิ๋วกับอิจิโกะ
ตรงไม่ดีฆ่าพี่ไม่ได้นั่นน้อง
ได้อยู่กับลิงอิจิโกะ
เริ่มเลสพี่เริ่มเลส ไม่มีใครช่วยมันกันด้วยพี่บองต่อยฟรี เคลียร์กลางไว้อะ
มันไปนะมันไปแล้วนะ สองตัวเลยปอง
ได้ขอบแต่ โอ้โหเยอะจังอ่ะ
เราตีตัวเล็กอยู่
นี่ครับ
ตายแล้ว
อย่าพักอย่าพักอย่าพัก
มานะ พี่ปอง
อย่าพัก
เดี๋ยวผมลองดู
เอ้ยพี่ปองจริงๆโอ้พี่อร่อยเหาะเลยถ้าพี่มาเนี่ย
แต่ผมได้บูกันนะ
ไปอยู่ไปอยู่กอง
เดี๋ยวผมยื้อนานที่สุดเอง
มัน โอเคครับมันมันไม่ยอมมา
อ่าเรียบร้อยมันตายแล้วพี่มันตายแล้ว
เจออิจิโกะว่ะไปแล้วครับ
นี่เรา
เค
อิจิโกะ
คุโรสกิอิจิโกะ
อิจิโกะอิจิโกะ
เฮ้ยมันเก่าจังวะเอ้ย
เอาคนเอาคนได้ปะ
จะเอามาบูอ่ะได้
เล่นต่อได้นะเนี่ยถ้าอยากเล่นอ่ะ
มันจะเล่นผมมาเลย
ว่าไงล่ะว่าไงล่ะว่าไงเรา
อุ้ยแรงจัง
ว่าไงเรา ว่าไงเรา เอซิกะเทนโช
โดดเข้าไปพี่
ก็พลิกมันพลิก พลิกแล้ว
เฮ้ยมันกดวาร์ปเหรอวาร์ปไม่เข้ามี
ลากออกลากออกลากคลิปออก
เอซิกะเทนโช
บ้ามันยังสามอยู่เลยนะตรงกลางอ่ะ
คัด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 
ผมอยู่เนี่ย
มาได้ก่อนเล็กตีอะไร
เอาเอาเอาตรงนั้นตรงนั้นเอาเอาตรงนั้นเอา
เฮ้ยป่ามันอยู่นี่
ผลักไปแล้วครับ
ลิงมาตัวเดียวจะโชว์พลังยมโทษให้มัน
ที่แรกผลัก
เอาดิเอาดิเนี่ยพี่พี่พี่มันเดินมาเป็นกลุ่มเลยเนี่ย ตันให้แล้ว
โอ้แทงไม่ไหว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 
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ไม่ไหวแล้วแทงสุดแล้ว
ตาย ลีดรับหน่อย
อยู่ได้ป้อม
พลังยมโทษพลังยมโทษมาดี
พี่พี่โดนลิง
เอาป้อมนี้ป้อมนี้เอาป้อมนี้
ครึ่งหลอด
ลิงอยู่ข้างล่างครับลิง
มีลิงมีลิง
ลีดพี่
อยู่ข้างล่าง
ซิกะเทนโช
ออกมาดิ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 
มีลิงอยากได้อยากโดน
สวยสวยสวย
โอ้ โดนภูนี้ตกเครื่องเฉย
พานิชพี่พานิช
ลิงเข้ากลางลิงเข้ากลาง
อ้าติดอนาล็อกค้าง
ทำไหนดิพี่
ไปแล้วโชม
โอ้ยไม่ทำ
เอ้าปกติมันซุปมันโดนภูนี้ไม่ตกเครื่องไม่ใช่เหรอ
ไอ พี่ตก
สงสงสัยยังไม่ไม่ อืมตกเครื่องเฉยเลย
นั้นเราด้วยพี่
ถ้า moving speed ถึงระดับหนึ่งมันจะไม่ตกพี่ปองถ้าผมจำไม่ผิด
อืมเมื่อกี้ตกเลย
ไม่เกี่ยวอยู่นะแต่ถ้าแบบต้นเกมอ่ะกดปุ๊บตกแต่ late game เหมือนกดไม่ค่อยตกนะไม่รู้
ใช่เลยเออผมจำได้ว่ากดไม่ตก ตกเครื่องเฉย
จะเกี่ยวกับ moving speed นะพี่ผมว่า
นิมนต์ครับ ผมนิมนต์
ปฏิคิวเลนเจอกันอีกแล้วนะ
เฮ้ยบูมันบูมันเล่นได้อยู่นะ
อ๋อแรงได้แค่นี้เหรอ
โอ้มันอยู่นะพี่มาร์ค มันอยู่นะ
เออถอยถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่า
ยืมหน่อยพี่บอยยืมหน่อยเดี๋ยวคืน
นี่ไง
อย่าโอ้ย
ไหนก็ไหนไหน
เอ้ยเล่นได้นะไปอยู่
คิวเลนหลังป้อมกลาง
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ
ติดสโลว์ ติดสตันตาย
โอ้ ไปชิ่งลิงหายตัวเฉย
ไปมัน
เฮ้ยถ้ามันฟันผมนี่ผมตายนะ
เฮ้ย
คมปะคมปะเมื่อกี้
เอาไงพี่ปอง
โฉบให้เฉย
เฮ้ย
โอ้โห
<laughs> จีมี่
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย นี่ไงก้าวพริบตาโอ้โธ่ เร็วพอนะ
โอเค
โอ้ยคลิปกลางไม่เหลือเลยครับผม ไม่สงสารพระกันหน่อยเหรอ
เออ
หีบกลางมันเร็ว โดนเก็บภาษี
มันเก็บภาษีพระยังโดนเก็บภาษีก่อนเนี่ย <laughs> เป็นพระยังโดนเก็บภาษีอีกแย่แล้ว
ตึม
สวัสดีคิวเลน ครึ่งหลอด
มัน save อีกแล้ว ผมว่าทำป้อม
เออ save save ตลอดเลย
<laughs> อยู่ในป้อมเลยอ่ะ ยืน warp ด้วย บนสี่อะ
มาแล้วมาบนแล้ว
อะไรพี่เพชรคัดโชว์ผมสามวิ ใช้สองไปแล้ว
รอ
เอจิกะเทนโจนี่ไงเอาไปเลย
เออเออเออ
มีคองอยู่ไหน
เอ้ยอย่า
มา
อย่ามันจะฆ่าผม
ยก
เออ
มามาแล้ว
อย่านะ
คิวเลนจ๋า
มันจะฆ่าผม
บทมันเป็นหนึ่งบทเพลง
ไม่นะ
มาครับผม
เออ
โอ้ หมดเลย
เอาตายหมดเลย
เจอพระนิมนต์หน่อย
เฮ้ยอย่าโดคอคิว
โอ้โห โอ้ยคิวอะ
กินหน้าอย่างนั้นหรอกเหรอ
เฮ้ยมันเจ็บนั่นน่ะแต่ลิงมาลองมาดิอุ้ยผมถ่ายพลาด
ถ่ายแบบหน้าด้านๆครับผม
โอ้ โอ้ถ่ายพลาด
ติ้ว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 โอ้โหไม่แตกว่ะ กระดาษเบียร์กดดี้แล้วด้วยนะเนี่ย เฮ้ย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 
อุ้ย
อยู่ดีๆก็หายไป
โดนตีรัวๆเลย
แดงใจกรุ
มันไม่ออกมาแล้วว่า
เซฟจัดคล่องมาแล้วก็ออทีเดียวน่าจะจบเลย
ขอคืนเถอะลิงเนี่ย
เอาจะเอา
อุ้ยเอา
ขอคืนเถอะขอคืนเถอะ
ใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
จะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
ขอคืนเถอะขอคืนเถอะขอคืนเถอะเข้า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 
ไม่ทันนะพี่มันหนีเร็วเกิน
ตายนี่ไงสัตว์ขอคืนเถอะเหี้ยสามตัวนั้นอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เจอสเต็ปสองสเต็ปไปสองสเต็ปไป
ไม่มีไม่มีคลิปไม่มีคลิปไม่มีคลิป
เจอสองสเต็ป
นัดละหนึ่งส่วนสาม
โอ้ยมันโฉบ
เอา
พูดไม่ทันไอ้เหี้ย
จะมาไงวะได้ กูยังงงเลยเนี่ยกูว่า
พูด กูโหลดอยู่เมื่อกี้
งงเลย
<laughs> เสียงเกตสึกะเทนโจ เสียงต้นฉบับปะวะเนี่ย
เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยมันอติไปแล้ววะกิจ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าโดนเปล่า
เจอตอว่ะ
เจอต่อ
นี่เข้าไป
แน่เต้นด้วย
พี่มาร์คมีฟิกไหมครับ
มีครับมี
เผื่อเผื่อมันห้าวโคตร safe เลย
ไอ้เจ๊ safe จัดจัด เอาคองเอาปกรณ์แล้วก็ออขึ้นไหม
No wrath, no hatred.
อืมน่าจะต้องเอาขึ้นจัดของใช้ของแล้วนะ
ขอ ขอได้ไหม
เอามังกรก่อนพี่เอามังกรก่อน
เฮ้ย
โอเคครับ
บอกฟอสการ์ดเหรอครับไม่ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม
บวกมัน
เฮ้ยตรงกิจ
ไปอยู่อะไปอยู่ กิจยื้อได้นะแมน
มาดิมาดิมาดิโครสกิตโอ้ยตายหมดเลยเหรอโครสกิต
โอเค
เอาบ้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 าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
เอาพริบตา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยลึกสัตว์เลย
เดี๋ยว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 
เหลือเกินอันนี้เหลือเกิน
อะไรขนาดนั้น
เหลือเกินโอ้ย
ใครทำอะไรกับตีไม่อยู่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า
กลับบ้านไม่ได้ดีมี่
นี่กลับบ้านไม่ได้ ตามทาง
มีลิงเหรอพี่
ขอลิงเหอะขอลิงขอแค่แคลิงหน่อย
เมื่อกี้อะไรเล่นบ้าง
ไหนเวะ
มีท่าเต้นอ่ะ
ขอแค่แคลิงหน่อย โอ้พวกมาเต็มเลยอะ เอาไหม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 
เอาดิพี่
สวย
เอาแล้ว ทีมี่วิ่งแล้ว
เฮ้ยมันไม่เอาว่ะ
<laughs>
มันไม่เอาพวกเราเหรอ
มันไม่กล้าเข้าอ่ะผมีแรงจัดเลยตอนเนี้ย
วิ่งหน
ผมแบบ full full damage มากอ่ะ
เชี่ยนี่ฆ่าแม่ง
อย่ามาลาดผม
<laughs>
ผมเลี้ยงตัวนี้มานานมาก นาที มัน super creep เลยนะเว้ย
เฮ้ยสวยโอ้โหอติดิอย่างเงี้ยติเก็บหมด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 
อืม พี่เผลอ
เก็บหมด เก็บหมด
พี่เผลอ
โอ้ยยืนให้ฟันเลยเหรอ
ทีมี่จะเกิดแล้ว
จุ๊บปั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 ๊บ
ชิโกะ
ตีพี่เกิดแล้วตีพี่เกิดแล้ว
นี่มาแล้ว ปวดมันต้องเดินไปข้างหน้าเออเดินไปข้างหลังไม่ได้
โอ้
เฮ้ย เหลี่ยมเกินตีมี่
กันใหญ่แบบนั้นเป็นกันใหญ่
<laughs> ความน่าเห็น
ตอนตอนนี้เขาประกาศประกาศเคอร์ฟิวแล้วเหรอ
ประกาศแล้วประกาศ
อ่าเซเว่น
มาสองสามวันแล้ว
อยู่ข้าวอ่ะเว้ยแม่งทำไงดีวะเนี่ย
เอ้ยมาบ้า
<laughs> ได้แค่มาม่าจริง
พี่พี่เคยหิวอยู่ต้องรอตีสี่ต้องรอตีสี่
โอ้โหแซดเลยอ่ะ
ตีสี่อ่ะไปเซเว่น
วันแรกผมก็ประสบเหตุการณ์อย่างนี้แหละที่ผมรู้
เชี่ยมีวันหนึ่งแม่งน้ำหมดโอ้โห
Face the seven incarnations.
เหี้ย
น้ำหมดเหรอ
โอ้โห กิจไม่ได้ stream ครับผม นี่ quadra kill ว่ะ ผาอย่างเก่ง มันขึ้นออกกับนี้เอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอออฟเร็วมากเลย แล้วมันก็ขึ้นอะคนนี้ก็คุ้มด้วยสองตัวนี่คือแบบอย่างคุ้มเลย ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม